สวัสดีครับ เดี๋ยวผมมา test บินอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ผมเสียบแบตเตอรี่แล้ว แล้วไฟสีเขียวของ จี พี เอส เนี่ยมันโชว์สถานะติดค้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา test บินให้ดูเลย ตอนนี้เดี๋ยวผมดัน จี พี เอส ให้ทำงานก่อนปึ๊บ แล้วผม arm โยก แล้วก็แยกออกจากกันนะครับ สามวิ แล้วก็สตาร์ทฮอปั๊บ เดี๋ยวเอาคันเร่งขึ้นนิดนึง เอาคันเร่งขึ้น พอตรงถึงตรงกลางมันยังไม่ลอยนะครับ พอเลยกลางขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวฮอมันเริ่มลอยตัวนะครับ ลอยมาเราก็เอามาไว้ตรงกลางเหมือนเดิมมันก็จะล็อกพิกัดนะครับ นี่นะครับ ขึ้นสูงให้อีกหน่อย เดี๋ยวผมจะเดินทาง ด้วย แมนนวลเอง เปลี่ยนเป็นเลขแปด หลุดเฟรมกล้องแล้ว อ๋ออยู่นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมบินให้มันอยู่ในเฟรมดีกว่า ลงมาต่ำนิดนึง อ่าโอเค ล็อก อย่างนี้นะฮะ <coughs> พอจะล็อกเมื่อไหร่ก็หยิบเอาคันเร่งนะเอามาไว้ตรงกลาง อ่า ทีนี้ผมใช้คำสั่ง อ่า บิน cycle นะครับ เป็นวงกลม ตัวนี้ ตอนนี้เป็น cycle อยู่ on แล้วก็เลขแปดนะครับ ตัวนี้ดันลง อ่า เดี๋ยวผมจะหยุดก่อน ผม ดัน ออฟ ปั๊บ ตำแหน่ง คันเร่งต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อให้ จี พี เอส มันล็อก ผมจะเดินทางมาใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะลงจอดเองก่อนให้ดูก่อน ลงจอดเองก็แค่เอาคันเร่งลงมานิดเดียวอย่างเงี้ย มันก็ค่อยๆลง ลงค้างมันก็ได้ พอมันลงเร็วไปเราก็เร่งขึ้นนิดนึง พอกลับกลางมันก็จะ ล็อกครับ ถ้าลงเร็วหน่อยก็เอาลง เยอะหน่อย พอจะหยุดก็ปล่อยกลับกลาง นะฮะ นี่นะครับ ก็คันเร่งลงนิดนึง แรงไปก็ ขึ้นนิดนึงให้มันลงช้าๆ ค่อยๆลง นี้ลงเองนะครับ พอลงได้ปุ๊บเราก็ stop มอเตอร์เลย ปั๊บนะฮะ stop มอเตอร์ อันนี้ลงเอง ถ้าเราจะสตาร์ทใหม่นะครับ เราก็สตาร์ทได้เลย เพราะว่าช่วงนี้ไฟมันยังกระพริบอยู่ ผมจะสตาร์ทด้วย จี พี เอส เหมือนเดิม ปั๊บ แล้วก็เร่งให้เกินครึ่งครับ นิดนึง เดี๋ยวมันจะค่อยๆลอย เกินไหม ไม่เกิน อ่ะ เกินครึ่งนิดนึง ลอยละ พอล็อกปั๊บ เอาคันเร่งลงกลับกลาง ล็อกละ จะหมุนยังไงก็ได้ จะเดินทางยังไงก็ได้ เดินไปเลย พอปล่อยมันก็หยุดปุ๊บ ปล่อย ก็หยุด คันเร่งต้องอย่าเอาลงนะครับ อย่าเอาขึ้นสูง อย่าเอาลงต่ำ เพราะขึ้นสูงมันก็จะลอยขึ้นไปเรื่อยๆ ไว้ตรงกลาง อย่างนี้ นี่บินต่ำๆให้ดูชัดๆหน่อย ปล่อย ล็อก นี่นะครับ ลอยนิ่ง เดี๋ยวผมลองใช้คำสั่ง go home นะครับ go home ก็ ดันลงนะครับ ลงสุด ปึ๊บ เดี๋ยวฮอมันดีดตัวขึ้นนะครับ ขึ้นไปประมาณสักสิบเมตร สิบห้าเมตร เดี๋ยวจะค่อยๆลงละ อันนี้มันลงเร็วเพราะว่ามันอยู่จุด พิกัดใกล้ๆเดิมที่มันขึ้น ช่วงที่วางตอนสตาร์ทฮอตอนเสียบแบตทีแรกอะ ต้องมีที่โล่งสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาลงอาจจะมีคาดเคลื่อนบ้าง อย่างเงี้ยเนี่ยวางจุดคาดเคลื่อนมาอยู่ประมาณสักสักสองเมตร สองเมตรกว่าอะไรเงี้ยฮะ อันนี้มันจะดับเอง โอเค ครับจบการ test นะครับผม ครั้งนี้ซ่อมเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ